ต์เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะพอเราพิมพ์ YOI ปุ๊บมันจะสวิตช์มาเป็นตัวภาษาญี่ปุ่นให้เรา เพราะฉะนั้น 1-3 เดือนแรกห้ามละเลยเรื่องของการจำโรมาจิกับเสียงพื้นฐานเด็ดขาดโอเค ถ้าเอาจริงๆนะ 1-3 เดือนแรกนะทุกคน เอาหน้านี้ไปฝึกพิมพ์ก็ได้อ่ะหนูไม่ต้องอ่านออกก็ได้หนูฝึกพิมพ์แล้วก็ออกเสียงก็ได้อย่างเช่นตัวเคียวหนูก็ฝึกพิมพ์นะ KYO KYO ก็พิมพ์มา KYO เคียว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 ปากก็ออกเสียงไปด้วยมือก็พิมพ์ KYO KYO เคียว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 หรือพิมพ์ตามนี้ก็ได้เป็นเคียวคิวเคียวเคียวคิวเคียวเนี่ยคือฝึกพิมพ์ไปด้วยก็ได้หนูว่าเออเอ้ยดีมากดีมากได้ปะมีอีกหนึ่งไอเดียละใน 1-3 เดือนแรกนะฝึกออกเสียงแล้วก็ฝึกพิมพ์ไปด้วยเพราะถ้าเกิดเราพิมพ์อะทุกคนในแป้นพิมพ์ถ้าพิมพ์อะตัวเดียวนะคะแต่เราต้องไปเปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนเนาะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนไปเพิ่มฟอนต์ภาษาญี่ปุ่นอ่ะพอเราพิมพ์ตัว A ปุ๊บอ่ะมันจะสวิตช์เป็นตัวอะตรงนี้ให้เราเลยโอเคไหมพอเราพิมพ์ตัว E ปุ๊บมันก็จะ